อิสรภาพทางการเงินสองคำนี้เป็นเหมือนเป้าหมายในฝันของใครหลายคนเลยนะคะ
ใช่เลยครับ
แต่พอคิดจะเริ่มทำจริงจังคำถามที่ตามมาก็คือ แล้วจะเริ่มต้นยังไง
อืม เป็นคำถามที่เจอบ่อยมาก
โดยเฉพาะสำหรับคนรุ่นใหม่ที่รู้สึกว่าโลกการเงินมันทั้งกว้างใหญ่ ซับซ้อน มีศัพท์เทคนิคเต็มไปหมด จนไม่รู้จะจับต้นชนปลายตรงไหน วันนี้เราจะมาเจาะลึกแนวคิดพื้นฐานเกี่ยวกับการสร้างความมั่งคั่ง และการลงทุน โดยใช้ข้อมูลที่น่าสนใจจากหนังสือวิถีลงทุนเพื่ออิสรภาพการเงินค่ะ
ครับผม
เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือ เราจะมาวิเคราะห์กันว่าแนวคิดหลักในการสร้างความมั่งคั่งทางการเงินมีอะไรบ้าง แล้วจะเปลี่ยนแนวคิดเหล่านั้น ให้กลายเป็นขั้นตอนที่จับต้องได้สำหรับคนที่อยากเริ่มต้นได้ยังไง
เป็นประเด็นที่อยู่กับเรามาทุกยุคทุกสมัยจริงๆอะครับ เพราะว่าแนวคิดเรื่องการเงินการลงทุนเนี่ย จริง ๆ แล้วมันก็คือเรื่องของการวางแผนชีวิตดีๆ นี่เอง
อืม
และจากแหล่งข้อมูลที่เรามีวันนี้จะเห็นได้ชัดเลยว่าเขาไม่ได้เริ่มต้นที่จะลงทุนอะไรดี แต่เริ่มที่การสร้างความเข้าใจหรือความรู้ทางการเงินเป็นอันดับแรกเลยครับ
ค่ะ
เพื่อให้เราสามารถตัดสินใจได้อย่างมั่นใจ ไม่ใช่แค่ทำตามกระแส ในโลกที่เต็มไปด้วยทางเลือกและสิ่งรบกวนมากมายเหลือเกิน
งั้นเรามาเริ่มกันที่จุดตั้งต้นที่สุดเลยดีกว่าค่ะ ในแหล่งข้อมูลของเรามีประโยคนึงที่บอกว่า เรื่องเงินไม่เคยตกยุค
ครับ
ซึ่งก็จริงนะคะ แต่ดิฉันอยากจะชวนคุยให้ลึกลงไปอีกหน่อยว่าทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้น ทั้งๆที่ยุคสมัยก็เปลี่ยนไปเทคโนโลยีก็ให้เครื่องมือทางการเงินมีอะไรใหม่ๆ เกิดขึ้นตลอดเวลา ความรู้เรื่องเงินในวันนี้ มันยังจำเป็นเหมือนเมื่อ ห้าสิบ ปีที่แล้วอยู่ไหมคะ
เป็นคำถามที่ดีมากครับ เพราะหลายคนอาจจะคิดว่าเดี๋ยวนี้มีแอปพลิเคชัน มี Robo Advisor มาช่วยจัดการ แต่สิ่งที่น่าทึ่งในประเด็นนี้ก็คือ แก่นของมันไม่เคยเปลี่ยนครับ
แก่นของมัน
ใช่ครับ ความรู้ทางการเงินมันไม่ได้มีเป้าหมายแค่เรื่องของการทำให้ร่ำรวย แต่คือการสร้างอำนาจในการเลือกให้กับชีวิตของเรา
อ๋อ เมื่อเราเข้าใจเรื่องเงินดีพอ มันจะช่วยลดความกังวลในชีวิตประจำวัน แล้วก็เปิดโอกาสให้เราไล่ตามความฝันได้ โดยต้องไม่ต้องพะวงเรื่องปากท้องอยู่ตลอดเวลาครับ
คำว่าอำนาจในการเลือกนี่น่าสนใจมากค่ะ ขยายความอีกนิดได้ไหมคะ ว่าในชีวิตจริงมันหน้าตาเป็นอย่างไร
แน่นอนครับ ลองนึกภาพคนสองคนทำงานที่เดียวกัน คนแรกใช้ชีวิตแบบเดือนชนเดือน ไม่มีเงินเก็บเลย
ค่ะ
ส่วนคนที่สองมีเงินเก็บแล้วก็ลงทุนอย่างสม่ำเสมอ วันหนึ่งบริษัทมีปัญหาต้องปรับโครงสร้าง
อืม
คนแรกอาจจะต้องเออจำใจทนทำงานที่ไม่ชอบต่อไปเพราะไม่มีทางเลือก แต่คนที่สองมีอำนาจในการเลือกครับ
อ๋อ คือเขามีทางออก
ใช่เลย เขาสามารถตัดสินใจลาออกเพื่อไปหางานที่ดีกว่า หรืออาจจะพักสักครู่เพื่อเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ โดยที่ชีวิตไม่สะดุด นี่แหละครับ คือพลังของมัน
เข้าใจเลยค่ะ
การเข้าใจเรื่องเงินจึงเป็นเหมือนการปลดล็อกศักยภาพด้านอื่น ๆ ของตัวเองไปด้วย
มันไม่ใช่แค่การมีเงินเยอะขึ้น แต่คือการซื้ออิสระในการตัดสินใจให้ตัวเอง ซึ่งเป็นสิ่งที่ประเมินค่าไม่ได้จริง ๆ ถูกต้องครับ และถ้าเราเชื่อมโยงไปถึงแนวคิดการสร้างความมั่งคั่ง ที่พูดถึงในแหล่งข้อมูล จะเห็นว่ามันไม่ใช่เรื่องของการเสี่ยงโชค หรือการหาทางลัด
ค่ะ
แต่มันเป็นกระบวนการที่ต้องอาศัยสองอย่างควบคู่กันไป นั่นก็คือความรู้และวินัย
ความรู้กับวินัย
ครับ ความรู้ทำให้เราไม่ตกเป็นเหยื่อของการหลอกลวง หรือการลงทุนที่เกินความเสี่ยง ส่วนวินัยทำให้เราเดินตามแผนที่วางไว้ได้อย่างสม่ำเสมอในระยะยาว นี่คือหัวใจที่ทำให้เรื่องเงินยังคงเป็นเรื่องสำคัญเสมอ ไม่ว่าจะผ่านไปกี่ยุคกี่สมัยก็ตาม
พอพูดถึงกระบวนการและเครื่องมือ แหล่งข้อมูลของเราก็พูดถึงสินทรัพย์หลายอย่างที่เป็นหัวข้อสุดฮิตในยุคนี้เลยนะคะ
ครับผม
ไม่ว่าจะเป็นหุ้น กองทุน หรือแม้กระทั่งคริปโตสำหรับคนนอกวงการ พอเห็น list นี้แล้วอาจจะรู้สึกท่วมท้นได้นะคะ เหมือนมีของเล่นเต็มไปหมด แต่ไม่รู้จะเริ่มเล่นชิ้นไหนก่อน มันสะท้อนให้เห็นอะไรเกี่ยวกับโลกการลงทุนในปัจจุบันบ้างคะ
การที่มีสินทรัพย์หลากหลายประเภทปรากฏขึ้นมาพร้อมกัน จริง ๆ แล้วมันสะท้อนถึงหลักการพื้นฐานที่สำคัญที่สุดอย่างหนึ่งของการลงทุนเลย
คืออะไรคะ
นั่นก็คือการกระจายความเสี่ยงครับ ไม่มีสินทรัพย์ประเภทไหนที่ดีที่สุดในทุกสถานการณ์ การมีทางเลือกที่หลากหลาย เปิดโอกาสให้นักลงทุนสามารถสร้างพอร์ตโฟลิโอที่เหมาะกับระดับความเสี่ยงที่ตัวเองยอมรับได้
แต่ในทางปฏิบัติมันก็ยากเหมือนกันนะคะ เวลาที่เราเห็นเพื่อนทำกำไรจากหุ้นตัวหนึ่งได้มหาศาล หรือเห็นเหรียญคริปโตบางตัวพุ่งขึ้นไปหลายเท่าตัว
ใช่ครับ
ความรู้สึกที่อยากจะทุ่มเงินทั้งหมดไปตรงนั้นมันก็มีเยอะเหมือนกัน แหล่งข้อมูลกำลังจะบอกว่านั่นคือกับดักทางความคิดหรือเปล่าคะ
ใช่เลยครับ นั่นคือสิ่งที่เรียกว่า FOMO หรือ Fear of Missing Out ซึ่งเป็นศัตรูตัวฉกาจของนักลงทุนเลย
อืม
การมีสินทรัพย์หลายประเภทให้เลือก จึงเป็นเครื่องเตือนใจว่าอย่าเอาไข่ทุกฟองใส่ไว้ในตะกร้าใบเดียว แต่ที่น่าสนใจกว่านั้นคือ ในแหล่งข้อมูลไม่ได้พูดถึงแค่การลงทุนสร้างผลตอบแทนอย่างเดียวนะครับ
อ้าว มีอย่างอื่นด้วยเหรอคะ
มีครับ เขายังพูดถึงอีก สอง ประเด็นสำคัญที่ถูกพูดถึงควบคู่กันมาด้วย คือการจัดการหนี้สินและการสร้างรายได้เสริม
ใช่ค่ะ สองเรื่องนี้มันเข้ามาอยู่ในสมการการลงทุนได้อย่างไรคะ ดูเหมือนจะเป็นคนละเรื่องกันเลย
ถ้าเราเชื่อมโยงเรื่องนี้กับภาพที่ใหญ่ขึ้น เราจะเห็นว่าการวางแผนการเงินเปรียบเสมือนการสร้างตึกสูงครับ
สร้างตึกเหรอคะ
ครับ การลงทุนในหุ้นหรือกองทุนก็เหมือนกับการสร้างชั้นบนๆให้สูงขึ้นไปเรื่อยๆ แต่ตึกจะสูงและมั่นคงได้ไม่เลยถ้าเสาหลักไม่แข็งแรง
อ๋อ อ
ซึ่งการจัดการหนี้สินและการสร้างรายได้เสริมก็คือเสาหลักสองต้นที่ว่านั่นเองครับ
เป็นภาพเปรียบเทียบที่ชัดเจนมากค่ะ งั้นเรามาเจาะที่เสาต้นแรกกันก่อน การจัดการหนี้สิน แหล่งข้อมูลให้ความสำคัญกับเรื่องนี้แค่ไหนคะ
ให้ความสำคัญอย่างมากครับ โดยเฉพาะหนี้ที่มีดอกเบี้ยสูงอย่างหนี้บัตรเครดิต หรือสินเชื่อส่วนบุคคล
ค่ะ
มันคือการอุดรูรั่วของถังน้ำการเงินของเราครับ ต่อให้เราหาเงินมาเติมได้มากแค่ไหน แต่ถ้ารูรั่วยังใหญ่อยู่ น้ำก็ไม่มีวันเต็มถัง
อืม
ลองคิดง่ายๆนะครับ ดอกเบี้ยบัตรเครดิตอาจจะสูงถึง สิบหกถึงสิบแปดเปอร์เซ็นต์ต่อปี ในขณะที่ผลตอบแทนคาดหวังจากการลงทุนในตลาดหุ้นระยะยาว อาจจะอยู่ที่ แปดถึงสิบเปอร์เซ็นต์ต่อปี
ต่างกันเยอะเลย
ใช่ครับ การพยายามลงทุนเพื่อให้ได้ผลตอบแทนมาชนะดอกเบี้ยหนี้พวกนี้ ก็เหมือนกับการพยายามวิ่งขึ้นบันไดเลื่อนที่กำลังเลื่อนลง มันเหนื่อยและแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย
หมายความว่าลำดับความสำคัญที่ถูกต้องคือ จัดการหนี้ดอกเบี้ยสูงให้หมดก่อน แล้วค่อยคิดเรื่องลงทุนอย่างจริงจัง
ถูกต้องครับ การลงทุนของเราจะมีประสิทธิภาพสูงสุด ก็ต่อเมื่อเราสามารถควบคุมภาระหนี้สินได้ดี
แล้วเสาหลักอีกต้นล่ะคะ การสร้างรายได้เสริม
ส่วนการสร้างรายได้เสริมก็เปรียบเสมือนการเพิ่มก๊อกน้ำอีกอันหนึ่งเข้ามาในระบบ มันช่วยเร่งกระบวนการสร้างความมั่งคั่งให้เร็วขึ้น แล้วก็ยังเป็นเหมือนเบาะรองรับความเสี่ยงหากรายได้หลักเกิดสะดุดลง
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ
ดังนั้น การลงทุนที่มีประสิทธิภาพจึงต้องทำควบคู่ไปกับการบริหารจัดการการเงินพื้นฐานให้แข็งแกร่งครับ
ชัดเจนมากค่ะ พอเราเข้าใจภาพรวมแล้วว่าทำไมต้องรู้เรื่องเงิน และมีเครื่องมืออะไรบ้างในโลกยุคใหม่ ทีนี้ก็มาถึงคำถามสำคัญที่มือใหม่หลายคนมักจะติดอยู่ ซึ่งในแหล่งข้อมูลของเราก็หยิบยกมาเป็นตัวอย่างหัวข้อที่น่าสนใจมาก
ครับ
เริ่มต้นจากศูนย์อย่างไรให้เงินทำงาน ตรงนี้แหละค่ะที่น่าสนใจจริง ๆ วลีที่ว่าให้เงินทำงานเนี่ยมันเป็นแค่คำพูดสวยๆ หรือมันมีความหมายที่ลึกซึ้งกว่านั้นคะ
มันคือหัวใจของการเปลี่ยนแปลงสถานะทางการเงินเลยครับ วลีให้เงินทำงานคือการอธิบายแนวคิดของการเปลี่ยนสมการสร้างรายได้
อืม
จากเดิมที่เราต้องใช้แรงงานและเวลาแลกกับเงิน หรือที่เรียกว่า active income ไปสู่การใช้สินทรัพย์ที่เรามีไปสร้างผลตอบแทนกลับมาให้เรา หรือที่เรียกว่า passive income
Passive income
ใช่ครับ ซึ่งเงินที่เรานำไปลงทุนในหุ้น ก็คือหนึ่งในสินทรัพย์ที่ทรงพลังที่สุดที่จะทำงานแทนเราได้ แม้ในเวลาที่เรานอนหลับ
โอเค แล้วส่วนที่ยากที่สุดล่ะคะ คือการเริ่มต้นจากศูนย์ คนส่วนใหญ่จะรู้สึกว่าตัวเองยังไม่พร้อม ไม่มีความรู้พอ หรือมีเงินไม่มากพอที่จะเริ่ม มันเหมือนมีกำแพงที่มองไม่เห็นกั้นอยู่ จะทลายกำแพงนี้ได้อย่างไร
จุดที่สำคัญที่สุดที่มือใหม่มักจะเข้าใจผิดก็คือ คิดว่าก้าวแรกคือการเลือกลงทุนให้ได้กำไรสูงสุด
อ๋อ ไม่ใช่หรอคะ
จริง ๆ แล้วจากที่แหล่งข้อมูลชี้ให้เห็น ก้าวแรกที่สำคัญกว่านั้น คือการเริ่มต้นสร้างนิสัยการลงทุนอย่างสม่ำเสมอครับ
สร้างนิสัย
ใช่ครับ มันเหมือนกับการไปยิมครั้งแรก เป้าหมายไม่ใช่การไปยกน้ำหนักให้ได้มากที่สุด แต่คือการไปให้ถึงยิม และเริ่มออกกำลังกายให้ได้ก่อน การลงทุนก็เช่นกันครับ
ค่ะ
การเอาชนะความกลัวแล้วเริ่มลงมือทำไม่ว่าจะด้วยเงิน ห้าร้อย หรือ หนึ่งพัน บาทต่อเดือน คือการทำให้ศูนย์กลายเป็นหนึ่งซึ่งเป็นก้าวที่ยากที่สุดแล้ว
นั่นเป็นมุมมองที่เปลี่ยนความคิดไปเลยนะคะ คือแทนที่จะโฟกัสว่าต้องได้กำไรเท่าไหร่ ให้เปลี่ยนมาโฟกัสที่การสร้างพฤติกรรมให้เกิดขึ้นก่อน
ใช่ครับ
มันช่วยลดแรงกดดันไปได้เยอะเลย แสดงว่าแหล่งข้อมูลกำลังบอกว่า จิตวิทยาในช่วงเริ่มต้นสำคัญกว่าการวิเคราะห์ตัวเลขด้วยซ้ำไป
ในช่วงแรกเริ่มใช่เลยครับ เพราะเมื่อนิสัยการลงทุนถูกสร้างขึ้นแล้ว การเรียนรู้และปรับปรุงวิธีการลงทุนจะง่ายขึ้นมาก
ค่ะ
ทีนี้มาดูอีกหนึ่งตัวอย่างหัวข้อที่น่าสนใจไม่แพ้กัน และมันเชื่อมโยงกับเรื่องที่เราคุยกันก่อนหน้านี้ด้วย
เรื่องอะไรคะ
คุณมีเงินสำรองพอสำหรับกี่เดือน หัวข้อนี้ฟังดูแล้วมันเหมือนจะเป็นเรื่องของการป้องกันมากกว่าการบุกเพื่อสร้างความมั่งคั่งนะครับ
ใช่เลยค่ะ ดิฉันยอมรับว่ามันไม่ค่อยน่าตื่นเต้นเท่าการเลือกซื้อหุ้น มันเหมือนมีเงินก้อนหนึ่งที่ต้องเจาะทิ้งไว้เฉยๆ ไม่ได้เอาไปทำงานอย่างที่เราเพิ่งคุยกันไป
ครับ
มันสำคัญขนาดนั้นเลยเหรอคะ
สำคัญมากครับ และอาจจะสำคัญกว่าการเลือกว่าจะลงทุนในอะไรด้วยซ้ำไป
ขนาดนั้นเลย
ครับ ถ้าเรากลับไปที่ภาพการสร้างตึกสูงเมื่อสักครู่ เงินสำรองฉุกเฉินก็คือฐานรากของตึกทั้งหลังเลยครับ
อ๋อ
มันคือตะข่ายนิรภัยที่คอยรองรับเราอยู่เสมอ มันช่วยให้แผนการลงทุนระยะยาวทั้งหมดของเรา ไม่พังทลายลงเมื่อเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นการตกงาน การเจ็บป่วย หรือค่าใช้จ่ายฉุกเฉินอื่น ๆ
พอจะนึกภาพออก แต่ถ้าจะให้เห็นชัดๆเลย ความแตกต่างระหว่างคนที่มีกับไม่มีเงินสำรองฉุกเฉิน ตอนเจอปัญหามันต่างกันแค่ไหนคะ
ต่างกันราวฟ้ากับเหวเลยครับ ลองนึกภาพตามนะครับ นาย A กับนาย B ทำงานที่เดียวกัน ลงทุนในกองทุนหุ้นเหมือนกัน
ค่ะ
วันหนึ่ง เศรษฐกิจไม่ดี ทั้งคู่ถูกเลิกจ้างพร้อมกัน นาย A ไม่มีเงินสำรองฉุกเฉินเลย เขาตื่นตระหนกและจำเป็นต้องใช้เงินด่วน
แย่เลย
ทางเลือกเดียวของเขาคือการขายกองทุนหุ้นที่ถืออยู่ออกมาทั้งหมด ซึ่งบังเอิญว่าเป็นช่วงที่ตลาดหุ้นกำลังตกต่ำพอดี เขาก็เลยต้องขายขาดทุนอย่างหนัก และอาจจะฝังใจกับการลงทุนไปตลอดชีวิต
อืม
แต่นาย บี มีเงินสำรองฉุกเฉินเตรียมไว้สำหรับค่าใช้จ่าย หก เดือน เขาสามารถดึงเงินส่วนนั้นมาใช้ประคองชีวิตในช่วงที่กำลังหางานใหม่ โดยไม่ต้องแตะต้องพอร์ตลงทุนของเขาเลยแม้แต่น้อย
อ๋อ คือเขารอดได้ด้วยเงินสำรอง
ใช่ครับ เขาสามารถรอจนกว่าตลาดจะฟื้นตัวได้
โอ้โห พอฟังแบบนี้แล้วชัดเจนมากเลยค่ะ เงินสำรองฉุกเฉินมันไม่ใช่เงินที่นอนนิ่ง แต่มันคือเงินที่ทำหน้าที่ปกป้องแผนการลงทุนของเรา
ถูกต้องครับ
มันทำหน้าที่เป็นเกราะป้องกันการตัดสินใจที่ผิดพลาด ซึ่งเกิดจากความตื่นตระหนก
ถูกต้องที่สุดครับ มันคือตัวแบ่งระหว่างการลงทุนตามแผนในระยะยาว กับการลงทุนที่ถูกสถานการณ์ชีวิตบังคับให้ล้มเลิกกลางคัน
ค่ะ
เรื่องนี้ทำให้เกิดคำถามที่สำคัญขึ้นมาว่า เราจะสามารถลงทุนอย่างสบายใจและมีสติได้อย่างไร หากยังไม่มีความมั่นคงในชีวิตประจำวัน การมีเงินสำรองที่เพียงพอจึงเป็นเหมือนการซื้อความสงบทางใจให้กับตัวเองครับ
จากที่เราคุยกันมาทั้งหมด มันเหมือนการเดินทางที่เริ่มจากภาพใหญ่มากๆ คือปรัชญาของเงิน แล้วค่อยๆ ซูมเข้ามาที่เครื่องมือ
ครับ
และจบลงที่สองคำถามพื้นฐานที่ทุกคนควรตอบให้ได้ก่อนจะเริ่มลงทุนอย่างจริงจัง คือจะเริ่มสร้างนิสัยการลงทุนได้อย่างไร และมีเกราะป้องกันอย่างเงินสำรองฉุกเฉินแล้วหรือยัง
ใช่ครับ
ทั้งหมดนี้มันกำลังบอกอะไรเราเกี่ยวกับอิสรภาพทางการเงินคะ
มันกำลังบอกเราว่า อิสรภาพทางการเงินไม่ใช่การเดินทางที่ซับซ้อนเกินเอื้อม หรือเป็นเรื่องของคนที่มีเงินทุนมหาศาลเท่านั้นครับ
ค่ะ
แต่มันคือการเริ่มต้นจากการตั้งคำถามที่ถูกต้องกับตัวเอง การสร้างรากฐานทางการเงินให้มั่นคงทีละขั้น ตั้งแต่การจัดการหนี้สิน การสร้างเงินสำรอง และสุดท้ายคือการสร้างวินัยจากจุดเล็กๆ ที่ทำได้อย่างสม่ำเสมอ
อืม
การรู้ว่าต้องมีฐานรากก่อน และการเข้าใจว่าการเริ่มต้นสำคัญกว่าการรอให้พร้อม คือหัวใจที่จะนำไปสู่เป้าหมายนั้นได้ครับ
เป็นการสรุปที่ทำให้เห็นเส้นทางที่ชัดเจนมากเลยค่ะ จากเรื่องที่ดูน่ากลัวและจับต้องไม่ได้ กลายเป็นขั้นตอนที่พอจะเริ่มลงมือทำตามได้
จากแหล่งข้อมูลที่เราได้วิเคราะห์กันวันนี้ ได้ให้ทั้งเครื่องมือและแนวคิดในการสร้างความมั่งคั่งไว้เป็นอย่างดี แต่มีคำถามหนึ่งที่น่าสนใจและอยากจะฝากไว้ให้ไปลงขบคิดกันต่อ
คำถามอะไรคะ
นั่นก็คือสำหรับแต่ละคนแล้วคำว่าอิสรภาพที่แท้จริงนั้น หน้าตาเป็นอย่างไรครับ
อืม
มันคือตัวเลขในบัญชีที่เราตั้งเป้าไว้ เช่น สิบ ล้านหรือ ยี่สิบ ล้านบาท หรือมันคือสภาวะของจิตใจที่รู้สึกปลอดภัย มีทางเลือกและสามารถใช้ชีวิตได้ตามเงื่อนไขของตัวเอง
ค่ะ
ซึ่งเครื่องมือทางการเงินเหล่านี้เป็นเพียงสิ่งที่จะช่วยให้เราเดินทางไปถึงจุดนั้นได้ คำตอบของคำถามนี้อาจจะเป็นเข็มทิศที่สำคัญที่สุดในการวางแผนการเงินของแต่ละคนก็เป็นได้ครับ